ไม่อยากเปลี่ยน partner แล้วก็คือเป็นเรื่องจริง เพราะคงไม่มีใครมาแทนพี่ได้แล้ว ขอบคุณพี่เอส partner สุดที่รัก
ขอบคุณมากที่ อยู่ตรงนี้ ดีใจมากๆที่ได้เจอกัน พูดเสมอว่า ดีใจที่ได้เจอกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เจอกัน ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรอยู่บ้าง พี่จะไปทำอะไร ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแล้วสอนให้ สอนให้พี่ได้รู้ รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ไม่เคยรู้ รู้ว่าการดูแลใครสักคนหนึ่งมันเป็นยังไง รู้ว่าความรู้สึกที่เราอยากปกป้องใครสักคนหนึ่งมันเป็นยังไง